มื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะจ้า มื้อนี้บอมได้กินชาใหม่จ้า มังกี้ ชานมไข่มุกไต้หวันจ้า นี่จ้า นี่จ้า พี่น้อง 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 ของใหม่เราต้องลอง ชื่นใจ ชื่นใจ มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยยางค่ะ ก็เลยซื้อชาไข่มุก ชาเขียวมากินให้ชื่นใจค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ชามังกี้ อร่อยมากๆ เลยจ้ะ ชามังกี้จ้ะพี่น้อง ชานมไข่มุกไต้หวัน สาขา ปตท. นาจะหลวย เพิ่งมาใหม่จ้ะ เพิ่งมาตั้งใหม่ ของใหม่เราต้องลอง หลอดใหญ่ หลอดใหญ่ต้องดูดแฮง แก้วเนี่ย แก้วใหญ่เลยค่ะเนี่ย 35 บาท ถ้าแก้วน้อยอะ 30 บาทจ้ะ อันนี้บ่แม่นปั่นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชาเย็นจ้ะ จ้ะพี่น้อง กินเอาพลังก่อน ก่อนสิไปใส่ปุ๋ยยาง เขาบอกว่าให้เขย่าก่อน ก่อนดื่ม แต่ว่าดื่มจนหมดแล้วค่อยเขย่า หมดแล้วพี่น้อง แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวบอมกะสิไปใส่ปุ๋ยยางกันเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ คอยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย